แล้วก็จะคิดบวก
แล้วคนอื่นล่ะ
แล้วก็พวกที่อยู่ครับที่อยู่เวลาอยู่นี่ใช่ไหมครับ
ด้วย สิ่งแวดล้อม
อยู่นี่เขา คนไข้ทุกคนเขาเป็นกันเอง
อ่า
เวลาเขาทำอาหารเขาจะแบ่งปันกันอะไรอย่างเงี้ย
อ่า เหมือนเขามีกลุ่มมี
ใช่
เหมือนเป็นครอบครัว
กลุ่มเป็นชุมชนเนาะ
ใช่
เป็นหมู่บ้าน
ที่แต่ละคนก็เยียวยาซึ่งกันและกัน
ใช่
อีกอันหนึงก็บอกเรื่องสิ่งแวดล้อมมันเป็นยังไงสิ่งแวดล้อม
มันปลอดโปร่งมากอืมอากาศดี
อากาศดี อ่า
มาก
ยิ่งตอนเช้าเช้าอากาศดีมาก
ใช่
อ่
เพราะว่าถ้าอากา
แบบ
า
ศตรงเนี้ยจะเย็น
อ่า
ถึง
ก็มีเรื่องใจที่สงบแล้วยอมรับเนาะแล้วอะไรมันทำให้ใจเขาสงบล่ะ
ถึงจะเป็นหน้าร้อนมัน ใช่
ใช่
ว่าแบบว่า
สมาธิ
ใช่
เขาได้ทำ
สวดมนต์
สวดมนต์
ใช่
ทำสมาธิ
เพราะว่า
มีเรื่องของสิ่งแวดล้อมมีการทำสมาธิมีชุมชนมีเพื่อนที่มีความรู้สึกเดียวกันเนาะ
ใช่
แล้วมีอะไรอีกไหมที่ช่วย
ดนตรีบำบัด
อืม
กิน
ใช่
พวกดนตรีบำบัด หัวเราะแล้วอะไรอีกมีอีกไหม มันต้องมีหลายอย่างนะ
แกก็ แกก็ไปนั่งทำสมาธิอยู่ที่เลบุตบ่อยมากเลยค่ะ
ยาล่ะช่วยไหม
ใช่ค่ะ
ใช่
ใช่
ก็ไปช่วย
เอออันเนี้ยสำคัญเป็นหัวใจของเราเลยเพราะฉะนั้นถ้าเด็กๆดูอย่างเงี้ยออกมันก็จะรู้ว่าการดูแลคนไข้โดยเฉพาะคนไข้เรื้อรังเนาะก็ต้องมีหลายๆอย่างที่สถานที่ที่มันเงียบสงบมีเพื่อนที่ทำให้เขารู้สึกว่าเนี่ยเป็นเหมือนหัวอกเดียวกันน่ะเขาไม่ได้ หนักแค่คนเดียวนะมันมีคนอื่นด้วยแล้วก็เรื่องของกิจกรรมที่เราจัดให้เขาก็เป็นการรักษาใช่ไหมลูก ถ้าเขาได้ลงวารีบำบัดเขาคงสบายเหมือนกันอย่างเงี้ยมีการสวดมนต์ภาวนาเนาะทำให้ยอมรับแล้วก็มียา
ใช่
ยาช่วยยังไงคะ น้องน้องๆคิดว่ายาเขาช่วยยังไง
ช่วยยับยั้งโรค
หนูกินยาที่นี่ไปแล้วเป็นยังไงบ้างตัวพวกหนูเองอะ
หลับสบายค่ะ
หลับสบายอ่า
เย็นดีอยู่
ก็บางครั้งก็ได้แบบไปชิมยาทุกตัวค่ะลองชิมดูว่ามันมี
ของ
อ่า
รสอะไรช่วยในเรื่องอะไรแต่ว่าหนูก็ว่าจะมาถามนะก็ลืมค่ะไม่ได้มาสักที
อันนี้เป็นยามีส่วน50%เลยเนาะที่เหลือเป็นสิ่งที่เราจัดกิจกรรมให้เขาแล้วมีอะไรอีกไหม คนไข้ที่นี่เขากินอยู่ยังไง
ค่ะการกิน
อาหารใช่
อาหารการกิน
ไม่กินเนื้อ
เปล่า
ใช่
สัตว์
อาหารเป็นยังไงคะ
อืม
มีพวกผัก
ไม่กินเนื้อสัตว์
เวียนเวียน
เออให้ไม่กินเนื้อสัตว์
ไม่กิน
เวียน
ไม่
เนื้อสัตว์
กินผัก
กินของแสลงเช่นอะไรบ้างของแสลง
ใช่ พวกเนื้อ
พวก ข้าวเหนียว
ข้าว
ผลไม้
ผลไม้ผลไม้ดอง
เหนียวแป้งขัดขาวอย่างนี้เนาะแล้วอะไรอีกคะ
ของดอง
ของดอง
ของหมักดอง เนี่ยคือค่อยๆลองค่อยๆวิเคราะห์แล้วก็ดูเราก็จะรู้ว่าอะไรที่มันช่วยทำให้เยียวยาคนไข้แล้วเวลาเราไปทำงานในแต่ละที่ไปฝึกงานในแต่ละที่เราก็ลองไปดูซิว่ามันมีตามบริบทเหล่านี้ไหม เพราะฉะนั้นสวดมนต์ทำสมาธิก็ช่วยส่วนหนึ่งอย่างเรานอนท่าศพอย่างเงี้ยพี่เขาให้นอนเห็นปะให้ตายแบบนอนดูพิจารณากระดูกกี่ท่อนกี่ท่อนไม่เห็นเหมือนเราเรียนในอนาโตมีเลยมี 160กว่าท่อนทำไมอันนี้มีตั้ง300ท่อนหลวงปู่สิมเทศแต่นี่คือลึกกว่านั้นไงลูกเพราะฉะนั้นในทฤษฎีที่เราเรียนคือส่วนหนึ่งแต่อีกส่วนหนึ่งเนี่ยคือเขาเรียกอะไรมหาลัยชีวิต อันนี้เรามาเจอของจริงเลยมันเป็นสิ่งที่อย่างหลวงปู่หลวงตาหรือครูบาอาจารย์เนี่ยก็สอนจากประสบการณ์จริงถ้าเราเมื่อวานถ้าเรามีสมาธิเรานอนท่าศพแล้วเราฟังบทเมื่อวานนี้นะเขาเรียกเจริญมรณานุสติก็หลับไปเลยคือเหมือนคนบางไข้บางคนที่ปวดก็จะแบบค่อยๆลดอาการเวทนาเหล่านั้นเพราะฉะนั้นอย่างแผนไทยเนี่ยสิ่งที่พี่รถเห็นเนาะคือเราดูแลเข้าไปถึงจิตวิญญาณไหมใช่ป่ะ
ใช่
อ่าใช่ยังไงคะไหนเล่าคิดว่ายังไงบ้าง <laughs> ใช่นี่คือยังไงคะ
เราต้องคุยกับเขาให้เขามีการศรัทธาด้วยตัวเองด้วยครับ
อ่าต้องมีศรัทธาวัดพูดถูกมากๆเลยเขาต้องศรัทธาในหมออะศรัทธาในทีมงาน
ต้องเชื่อมั่น
ซึ่งไม่ได้มีเยอะเลยหรือว่าเชื่อมั่นในยาสมุนไพรอันนี้สำคัญมากถ้าเขามีความศรัทธาเนี่ยเขาเปิดใจอ่า
เปิดใจยอมรับ
แล้วมีอะไรอีกไหมจิตวิญญาณคำว่าจิตวิญญาณนี่มันลึกนะแต่ถ้าเขาไม่ทุกข์แล้วเขายอมรับแล้วอยู่กับมันได้เนี่ยคนไข้จะมีความสุขมาก คือเขาจะ
ว่าการสวดมนต์ก็ช่วยได้เยอะอยู่นะคะเพราะว่า
อ่าสวดมนต์พวกหนูสวดด้วยไหม
ส่วน
สวด
อ่
ครับ
ค่ะ
าเป็นยังไงบ้าง
ช่วงแรกๆค่ะช่วงแรกๆพอมาสวดมนต์ใช่ไหมคะมันจะง่วงตลอดนะคะ
อ่า อ่าจะง่วงนอน
แล้วพอช่วงหลังๆมาก็จะแบบว่าดีขึ้นทำให้แบบสวดจนจบได้ไม่หลับไม่ง่วง
อ่า ใช่เมื่อเช้า
มันจะอยู่ในหัว
แล้ว
วานอาจารย์เห็นน้ำเขาตั้งใจแล้วส่งให้อาจารย์ดูด้วยแล้วสวดนะโมเมเพราะนะสำหรับอาจารย์นี่ฟังครั้งแรกนี่เป็นบทสวดที่เพราะมากอะฟังแล้ว สบายอ่ะเออนะโมเมอะไรอย่างเงี้ยเนาะอ่า ก็เห็นความเปลี่ยนแปลงเนาะแล้วสมาธิล่ะพวกหนูทำไหม อยู่ที่นี่
ทำครับ
ทำครับ
บางทีก็หลับ
บางทีก็หลับเออแต่ก็เป็นการหลับที่สบายนะคือมันหลับไปในจิตที่มันมีสมาธิเลยอ่ะ
ครับ
เออคุณเป้ว่าไงครับเหมือนจะพูด
ไม่มีอะไร เหมือนว่าพูดสมาธิอย่างเงี้ยเหมือนเมื่อเช้านี้หนูก็ไป
เออ
ไปแบบไปเลย
เออไปเลย
ก็คือหลับแบบ
<laughs> อ่า
อืม
ได้
แค่เราเสีย
แล้วก็บทสวดมนต์ในหัวตลอดเวลาด้วยค่ะ
สวดมนต์
ใช่ <laughs>
สวดมนต์ใน
ใช่
นี่ก็เป็นค่ะ
หัวตลอดเวลา
บทสวดมนต์อยู่ในหัว
มันจะคุ้นเลยใช่ไหม
ค่ะ
วิวันชัยเยสัพพทุกข์
บางครั้งก็ต่อคำ
ปิ้งมาโก
สัพพโศกใช่ไหม
ต่อคำต่อคำกันพูดพูดพูดไปตามสถานการณ์
อ๋อเหรอเออนี่แหละนี่แหละมันก็คือเหมือนเราเป็น basic อะเราเริ่มที่จะคืออยู่กับเขาได้อยู่กับชุมชนได้ แล้วเราก็ตัวเราเองก็เหมือนใจเราก็มันสงบมากขึ้นจากที่แบบเรามาใหม่ๆมันมีแต่ความร้อนรุ่มความวุ่นวายเนาะอยากออกเอ๊ะทำไมไม่ได้นู่นมันมีคำถามอยู่เยอะแยะเลยจนเราปรับตัวแล้วก็ค่อยๆมันคือการพัฒนาจิตใจลูก จริงๆจริงๆเป้าหมายของการฝึกงานถ้าลูกมีความสุขนะแล้วก็เรารู้สึกว่าใจเรามันมีพลังพอที่จะทำหน้าที่ในสิ่งที่ตัวเองทำอยู่ได้อย่างมีความสุขนะพี่อาจารย์ก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วอืม
แต่ว่าอยู่ที่นี่ก็มีความสุขหนูว่าที่นี่คือดีเลยค่ะเพราะว่าหนูก็ชอบแบบอยู่แบบนี้ไม่ค่อยชอบวุ่นวายไปอยู่ข้างนอกเนาะ
อืม ไม่ชอบไม่ค่อยชอบวุ่นวาย
ตอนที่กักตัวโควิดเราเห็นเขาต้มยาก็อยากไปต้มยากับเขา
อ่าอันนี้อยากออก
นั่งดูขอบตรงขอบสระ
อ๋อหนูอยู่อ๋อเหรอ
อยู่บ้านดิน
อ๋อ
อยู่บ้านดินแล้วก็นั่งดูเตาโอมอยู่ตรงขอบสระ
เออ อ๋อชีวิต
ชีวิต
แล้วก็ช่วงหนึ่งที่พี่เป็นกักตัวค่ะเป็นช่วงที่กำลังส่งตัวผู้ป่วยกลับ
อ่
ทำ
พวกเราไม่ได้
า
กิจกรรมตอนกลางคืนก็แบบว่าเราก็อยากไปอยาก
ร่วม ใช่
อืม
มาร่วมด้วย
เห็นได้ยินเสียง
อ๋อเห
เห็น
ค่ะ
รอ
ได้ยินเสียงประกาศ
วันที่พี่จะกลับ
เออ
ก็แบบ
ร้องเพลงอะไรอย่างนี้
เออ โอ้โห
ตอนติดวันแรกเขาประกาศว่าไปเล่นวอลเลย์บอลเราก็อยากไปเล่นกับเขา
<laughs> ดีค่ะดี
กลับมาอยู่ที่นี่มันไม่เหมือนตามโรงพยาบาลที่เรามาพบผู้ป่วยแป๊บเดียวเขาก็ไป เราเห็นเขาตลอดครับ
อืม อืม
เหมือนทุกวัน
เหมือนญาติคนหนึ่ง
อืม
เหมือนญาติเนาะ
ใช่
มันมาเอาว่าแม่วันนี้ทำอะไร
เหมือนชุมชน
อะไรอย่างเงี้ยอืม
รู้ว่าแบบนี้ก็หาได้ยากนะคะแบบว่าอยู่ด้วยกันอยู่ร่วมกันเพราะว่าขนาดครอบครัวเดียวกันยังแบบว่าไม่ถูกกันก็มี
ใช่ไหมบางทีแต่ละครอบครัวเขาก็จะมีเรื่องราวที่มันซับซ้อนในครอบครัว ความไม่ถูกกันความอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอมาอยู่ที่นี่เราจะเห็นไงว่าคนไข้แต่ละคนมีปัญหาอะไรคนนี้ไม่มีเงินใช้คนนี้ลูกไม่มาดูแลเลยหรืออะไรอย่างเงี้ยเราจะได้แก้ปัญหาให้เขาได้ถูกไงอืม ดีดี